สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย นี่ค่ะวันนี้นะคะ ป้ามีกระท้อนเยอะแยะเลยค่ะ ซื้อมากิโลกรัมละ 50 บาทนะคะ เมนูวันนี้ที่จะนำมาฝากกันก็คือกระท้อนทรงเครื่องแบบโบราณค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันค่ะ เริ่มจากเตรียมน้ำก่อนเลยนะคะสำหรับจะแช่เป็นน้ำเปล่านะคะ แล้วก็สารส้มค่ะ ใส่สารส้มนะคะ เพื่อว่ากระท้อนของเราเนี่ยจะได้ไม่ดำ แล้วก็จะใส่เกลือป่นลงไปด้วยค่ะ ให้เขาออกรสเค็มๆนิดนึงนะคะ ป้าใส่ไปประมาณ2ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ เพิ่มไปอีกนิดนึงค่ะ ให้เขามีความเค็มปลาแรมปลาแรมนะคะ ส่วนสารส้มนะคะ เราจะแฝงแล้วก็ชิมน้ำดูให้ออกรสฝาดนิดๆค่ะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาปอกกระท้อนนะคะ ให้หนานิดนึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณสักครึ่งเซนนะคะ ปอกไปจุ่มไปนะคะ จะได้ไม่ดำค่ะ จะใช้มีดปอกหรือว่ามีดธรรมดาก็ได้แล้วแต่เลยนะคะหรือจะใช้มีดปอกก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ปอกไปได้เลย ปอกไป อุ๊ย โทษ <laughs> แล้วก็ค่อยๆจุ่มลงไปค่ะ จะได้ไม่ดำนะคะ ถ้ารอจนปอกเสร็จเนี่ยก็จะดำค่ะ เดี๋ยวป้าปอกจนเสร็จนะคะ ถ้าเราใช้มีดปอกเนี่ยก็จะสม่ำเสมอดีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ปอกด้วยมีดปอกนะคะ ก็จะปอกอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าจะได้หนานิดนึงค่ะ ปอกๆแล้วก็รีบจุ่มค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ เพราะว่าถ้าปอกจนเสร็จเดี๋ยวเขาจะดำซะก่อนค่ะ เดี๋ยวป้าปอกที่เหลือจนเสร็จนะคะ ป้าใช้แค่3ลูกก็พอค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ป้าก็ใช้แค่3ลูกนะคะ ขั้นตอนต่อไป นี่ค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ บ้างกระท้อนของเรานะคะ อย่างนี้ค่ะ รอบลูกเลยนะคะ ทำไปแช่น้ำไปนะคะ เดี๋ยวป้าทำจนเสร็จค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะแช่ไว้อย่างนี้เลยนะคะ ประมาณ 30 ถึง 1 ชั่วโมงค่ะ อยู่ที่กระท้อนนะคะว่ามีความฝาดความเปรี้ยวมากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้ป้าจะแช่ประมาณ 40 นาทีค่ะ ช่วงนี้เราก็ไปเตรียมน้ำกันนะคะ น้ำสำหรับทำ ทรงเครื่องค่ะ นี่เป็นส่วนผสมของเครื่องที่จะทำทรงเครื่องนะคะ ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำเปล่า กะปิกุ้งอย่างดีนะคะ น้ำตาลทราย น้ำปลา แล้วก็เกลือป่นค่ะ ถั่วลิสงคั่ว กุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งที่เป็นตัวใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีกุ้งแห้งฝอยค่ะ ซึ่งวันนี้ป้าใช้2แบบเลยนะคะ มีสีกับไม่มีสีค่ะ ซึ่งเป็นกุ้งแห้งจืดนะคะ แล้วก็มีหอมแดง พริกขี้หนูสวนค่ะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือมะพร้าวขูดเอาไปคั่วค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการเตรียมน้ำปรุงกันก่อนค่ะ นี่เป็นน้ำตาลมะพร้าว น้ำเปล่า น้ำตาลทราย เพิ่มความหวานแหลมนะคะ เกลือป่นค่ะ ป้าบอกสูตรละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ น้ำปลา กะปิค่ะ เอาไปตั้งไฟค่ะ เราก็เอามาเคี่ยวให้พอหนืดนะคะ เคี่ยวให้หนืดแล้วก็ชิมรสดูได้นะคะ อย่าพยายามให้ออกเค็มมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวใส่กุ้งแห้งไปเนี่ยก็จะเค็มเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อย ทีนี้เราก็ใส่เครื่องต่างๆลงไปค่ะ เป็นกุ้งแห้ง ส่วนกุ้งที่มีสีนะคะ ป้าเอาไปล้างน้ำก่อนนะคะ ต้องใช้ไฟอ่อนๆคอยคนนะคะ เพราะว่าถ้าเขาเดือดล้นขึ้นมาเนี่ย เขาจะล้นได้ง่ายๆเลยนะคะ มีฟองอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็จะตามด้วยหอมแดงซอยค่ะ จะใส่พริกขี้หนูลงไปด้วยก็ได้นะคะ แต่ป้าจะไม่ใส่นะคะ พริกขี้หนูจะเอาไว้โรยค่ะ เวลาที่เราจัดแต่ง เวลาเสิร์ฟนะคะ ค่ะ อันนี้พอเขาเดือดก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราพักไว้ค่ะ นี่ค่ะก็พอหนืดนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปคั่วมะพร้าวกันค่ะ นี่ค่ะก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็พักไว้ให้เย็นค่ะ ตอนนี้กระท้อนของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ก็เอาขึ้นมาค่ะ บีบน้ำออกนะคะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ภาชนะหรือจานตามที่เราชอบค่ะ ส่วนถั่วลิสงนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปบุบก่อนค่ะ ก็บุบหยาบๆนะคะ เครื่องของเราพร้อมแล้วนะคะ ก็กดกระท้อนให้บานๆนะคะ เพื่อให้ตรงนี้ค่ะ เขาแยกออกมานะคะ น้ำทรงเครื่องจะได้เข้าเนื้อค่ะ ทีนี้เราก็มาราดน้ำกันค่ะ ราดให้ทั่วๆเลยนะคะ จะใส่กล่องละ1ลูกก็ได้ค่ะ อันนี้ป้าทานกันหลายคนนะคะ ก็ใส่จานเดียวเลยค่ะ ตามด้วยถั่วลิสงค่ะ ข้าวคั่วค่ะ สุดท้ายก็โรยด้วยพริกขี้หนูสวนค่ะ ช้อนทรงเครื่องของป้าก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะหน้าตานะคะ เครื่องแน่นๆค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ ป้าบอกสูตรละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ ลองทำรับทานกันค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ